Marketing 2030 มองยาวกันดีกว่า อาจจะยังไม่ถึงอาจจะเป็นเวลาอีกเป็นเกือบ 10 ปี แต่ก็มีความจำเป็นเพราะแป๊บเดียวครับ 1 ปีก็ผ่านพ้นไปอีก 1 ปีก็ผ่านพ้นไป เลนส์แบบนี้ ถ้าจะคุยต้องคุยกันตั้งแต่วันนี้ 2030 อะไรยังไง แล้วต้อง transform ยังไง เลนส์ในการมองปี 2030 ในเชิงของการตลาดและธุรกิจนั้นเนี่ยอาจจะมีเลนส์ที่ประหลาดมากเลยที่อยากจะเล่าสู่กันฟังทั้งสิ้น 3 เลนส์ดังต่อไปนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ biz genius ครับสรรสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจบางทีได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับในรายการของเราวันนี้เราคุยกันใน ช่วงที่ หลายอย่างยังไม่ชัดเจนมีแต่ความอึมครึม ครับงงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับสถานการณ์การบ้านการเมืองของเรานะครับก็จะเห็นอยู่ว่าตอนนี้ก็ลุ้นๆฮึ่มฮึ่มงงงสงสัยเอ๊ะ รัฐบาลหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับด้านไหนจะยังไงใครจะผสมกับใครสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน คนทำธุรกิจต้องเตรียมการบริหารจัดการอย่างไร ช่วงที่อึมครึมฮึ่มฮึ่มงงง ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ความเชื่อมั่นเชื่อถือในธุรกิจเศรษฐกิจก็ชะงักงันไปนะครับแล้วก็ได้เห็นตัวเลข บางอย่างที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นต้นแต่ว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้นในระยะหนึ่งเท่านั้นเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวท่านก็จะได้ดำเนินงานทางธุรกิจกันต่อไปก็ขอให้กำลังใจนะครับในช่วงที่งงๆแล้วก็สงสัยนะครับในระดับชาตินะครับระดับโลกเองตอนนี้เนี่ยใครตีกับใครใครเยี่ยมใครคนนั้นไปเยี่ยมคนนี้คนนี้เป็นคู่แข่งกันไม่ใช่หรอทำไมถึงไปเยี่ยมกันอะไรยังไง ยิ้มใส่กันหน้าบึ้งใส่กัน ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นขึ้นลงลงเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับสงครามก็ยังมีปัญหาอยู่ก็รู้สึกว่ามันนัวไปหมดเลยเป็นช่วงนัว งงง แล้วก็ทำให้เรามึนๆนะครับก็เลยคิดว่า คุยไปคุยมาในวันนี้เนี่ยต้องเล่าให้ท่านฟังว่า อยากกระนั้นเลยถ้าเราดูสั้นเราก็จะ เดือดร้อนใจเพราะช่วงนี้เนี่ยมันมึนจริงๆถ้าดูด้วยเลนส์ที่สั้น ก็จะพาท่านไปดูเลนส์ที่ยาว นะครับเปลี่ยนสายตาของท่านลืมเรียนท่านไปว่าจริงๆรายการของเราต้องมีอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณเล็กมนชัยวงศ์กิติไกรวันผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 ที่จะต้องมาคุยกับพวกเราด้วยซึ่งวันนี้คุณเล็กไม่อยู่นะครับก็สัปดาห์หน้าคุณเล็กจะกลับมา จะกลับมาเนี่ยถ้าพูดในรายการของเราเนี่ย อีกสัปดาห์หนึ่งจะมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างสักทีก็เลยขอ แอบบอกว่าคราวหน้าคุณเล็กอาจจะยังไม่กลับมานะครับถ้าพูดอย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวคุณเล็กจะกลับมา <laughs> เป็นการแซว สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะกลับมาปรากฏ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับมาไม่ได้ในวันนี้ต้องฝากก็เลยกลับฝากกลับขออภัยทุกท่านอย่างยิ่งแต่ว่าสัปดาห์หน้าก็คุณเล็กอาจจะไม่กลับมานะครับแปลว่าจะกลับมานะครับแล้วก็จะได้คุยกับท่านแบบยาวๆไปพูดถึง TNN ช่อง 16 ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็ได้รับ ความกรุณาจาก TNN ช่อง 16 นะครับแล้วก็สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยให้ไปขึ้นเวที ชื่อ Marketing 2030 วันนี้ก็เลยอยากจะคุยเรื่องเลนส์ที่ยาวๆไว้ท่านฟังในขณะที่สั้นๆมันนัวมันงงวิธีการหนึ่งที่เราจะใช้ชีวิตและก็สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ก็คือ เอาใช้เวลาที่งงๆนี้มองยาวกันดีกว่าอาจจะยังไม่ถึงอาจจะเป็นเวลาอีกเป็นเกือบ10ปีแต่ก็มีความจำเป็นเพราะแป๊บเดียวครับ1ปีก็ผ่านพ้นไปอีก1ปีก็ผ่านพ้นไป 2030 อะไรยังไงแล้วต้อง transform ยังไงงานของ TNN ก็ร่วมกับสมาคมการตลาดแล้วก็องค์กรพันธมิตรเพียบเลยนะครับวันนั้นที่ไปก็ไปคุยแล้วก็บอกว่าเลนส์ในการมองปี 2030 ในเชิงของการตลาดและธุรกิจนั้นเนี่ยอาจจะมีเลนส์ที่ประหลาดมากเลยที่อยากจะเล่าสู่กันฟังทั้งสิ้น3เลนส์ดังต่อไปนี้ มุมมองที่1หรือเลนส์ที่1ก็คือ เข้าสู่ปี 2030 แล้วเนี่ย ของที่ปลอมอาจจะจริงและของที่จริง อาจจะปลอม พูดยังไงพูดแล้วก็งงจริงจริงปลอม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 จริงๆคำตอบคือของที่เคยคิดว่ามันจะเป็นของปลอมแล้วก็เป็นโลกเสมือนเนี่ยโลกเสมือนอาจจะกลายเป็นโลกจริง โลกที่บอกว่ามันเป็นโลกจริงเนี่ยอาจจะกลายเป็นโลกเสมือน เพราะเราอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกในวันนี้ที่เราเรียกว่า virtual world หรือ virtual reality หรือโลกเสมือนหรือโลกออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมากกว่าการใช้ชีวิตกับพบปะผู้คนปกติปัจจุบัน เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีอวตาร อวตารที่ว่าเนี่ยก็คือตัวตนอีกตัวตนของเราในอีกโลกหนึ่งซึ่งเราอาจจะมีหลายหลายโลกก็ได้นะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรามีโลกปกติเรามีโลกที่ชื่อว่า Roblox Roblox เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเป็นอีกคนหนึ่งได้ทำกิจกรรมต่างๆได้และขณะที่เราไม่ได้ไปบังคับเขาคนคนนั้นที่เป็นตัวเราก็ยังเดินพูดคุยทำเรื่องทำราวอะไรอยู่บน Roblox รู้ตัวอีกทีเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้เจอคนแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆใน Roblox แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มเล่นแพลตฟอร์มอันนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงอีก เริ่มซื้อเสื้อผ้ามียี่ห้อให้อวตารของตัวเองใน Roblox ใส่ เช่น Gucci เนี่ย เปิดร้าน Gucci Vault คือเป็น Gucci ซื้อเสื้อผ้า Gucci มาใส่ให้อวตาร อยู่บน Roblox ใส่แต่คนที่ไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ครับไม่ได้ใส่กุชชี่ตัวนั้นนะครับซื้อกุชชี่ตัวละเป็นหมื่นเลยให้กับอวตารใส่แล้วให้เดินไปเดินมารู้สึกภูมิใจว่าตัวเองได้ให้อวตารของตัวเองใส่กุชชี่เหมือนที่ตัวเองได้ใส่กุชชี่จริงๆทำงานแบบนี้ไม่ต้องไปอยู่ในโรงงานเพราะไม่ต้องผลิตเสื้อจริงไม่ต้องใช้ด้ายไม่ต้องมีเข็มนะครับไม่ต้องใช้กระดงกระดุมไม่ต้องคิดถึงสาบส่งสาบเสื้อใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการผลิต 3D ที่เราเรียกว่า 3D Asset Creation หรือ 3D Asset Generator ในการผลิตเสื้อให้มันเป็น3มิติแล้วเอาไปใส่ในอวตารใน Roblox ได้ แล้วคนก็รู้สึกว่าอินมาก มีชีวิตอยู่บน Roblox ใช้เวลากับ Roblox อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวันคำถามสำคัญก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆแล้วไม่ได้มีแค่โลกของ Roblox อย่างเดียวมีโลกอื่นๆซึ่งเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆเช่น Facebook ก็บอกว่า บริษัทแม่ของฉันก็คือ Meta เปิด โลกใหม่ชื่อ Horizon Horizon เนี่ยก็สามารถที่จะไปเป็นอะไรก็ได้อยากจะมีอาชีพอะไรอยากจะเป็นหมอในโลกปกติไม่ได้เป็นไปอยู่อีกโลกหนึ่งไปเป็นหมอก็ได้ไปดูแลรักษา อวตารไม่ได้ดูแลรักษาคนปกติ อยากจะทำกิจการอยากจะเป็นนักลงทุนอยากจะทำอะไรก็สามารถทำได้ก็รู้สึกว่า fulfill แล้วก็มีความสุขอยู่กับโลกอีกโลกหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยใช้ชีวิตในโลกใหม่มากกว่าโลกเก่าคำถามสำคัญก็คือว่า โลกไหนคือโลกแห่งความเป็นจริงกันแน่ อะไรปลอมและอะไรจริง ปี 2030 แนวคิดเรื่อง Metaverse แบบนี้ครับมันจะเกิดขึ้นมีความชัดเจนทำธุรกิจกันจริงจังได้เงินเงินเสมือนและเงินจริงจะมีมูลค่าที่สามารถแลกกันได้จริงจังมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้เนี่ยมันจะบอกไม่ได้ว่าอะไรปลอมและอะไรจริงอีกต่อไปความปลอมจึงจริงและความจริงจึงปลอม เลนส์แบบนี้ ถ้าจะคุยต้องคุยกันตั้งแต่วันนี้เพราะต้องเตรียมการอย่างน้อยก็ต้องทำใจและรับรู้ไว้ตั้งแต่นี้ พี่คนบอกว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีใครรู้อนาคตครับแต่ข้อมูลที่ได้มากับเรื่องราวที่วิเคราะห์กันมาเนี่ยมันชี้ไปในทางนั้นก็ต้องเล่าสู่กันฟังก่อนจะได้เตรียมการลดความเสี่ยงนะครับ งั้นแนวทางแรกและเป็นเลนส์ที่น่าสนใจมากคือของปลอมจะจริงและของจริงจะปลอม เลนส์ที่2ที่เอาไปคุยอยู่บนเวทีวันนั้นเนี่ย ที่ TNN ช่อง 16 กับสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยและหน่วยงานพันธมิตรร่วมมือกันเนี่ยครับบอกว่าของที่ไม่จะเหมาะ แล้วของที่เหมาะสมเนี่ยครับจะเป็นของที่ไม่คือไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มเห็น ร้านค้าแม่ค้าออนไลน์ใช้วิธีการพูดคุยกับลูกค้าแปลกขึ้นแล้วก็แปลกขึ้นเรื่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงในอดีตนั้นเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งคือการพูดกับลูกค้านี่ต้องพูดไพเราะ พอเรามองไปที่พิมรี่พาย ซึ่งเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากบนโลกออนไลน์เราจะเห็นว่าวิธีการพูดของเขาเนี่ยบางทีรุนแรง และไม่ตรงกับตำราการขายไหนเลยนะครับ ความสุภาพ บางทีเขาก็สุภาพแต่บางทีเวลาเขาโกรธเขาก็แรงเลยนะครับความไม่สุภาพและคำหยาบก็เกิดขึ้นอันนี้ต้องยอมรับสิ่งที่ตามมาคือ ลูกค้ารับได้ ลูกค้าซื้อด้วยลูกค้าสะใจซาดิสเล็กๆนะครับ ตกลงเนี่ย เรื่องที่เคยเหมาะ กับเรื่องที่เคยไม่เหมาะเนี่ยตกลงอะไรแล้วเหมาะอะไรคือไม่เหมาะ วิธีการพูดแบบไหนที่เหมาะวิธีการพูดแบบไหนที่ไม่เหมาะ ผมยังเคยยกตัวอย่างในรายการของเราว่าพ่อค้าขายเสื้อชุดนอนออนไลน์คือเบลขายชุดนอนเนี่ยเวลาเขาขายชุดนอนเขา ขายแบบนี้นะครับคือใส่ชุดนอนแล้วนอน คือหลับไปเลย แล้วคนก็เข้าไปดูเบลนอนกรน แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีเบลตกใจ เบลขายได้หลายพันชุดเป็นหมื่นชุดเพราะคนเข้ามาดูเบลนอนกรนแล้วรู้สึกว่าชุดนอนเนี่ยใส่แล้วสบายดี ตำราการขายเล่มไหน ที่เขียนว่าวิธีการขายคือนอน ผมคิดว่าไม่มีนะครับคำถามคือตกลงนี่อะไรเนี่ยที่มันเหมาะแล้วอะไรที่มันไม่เหมาะกันแน่ เราได้เห็นความแตกต่างใหม่ๆกับรูปแบบการคิดวิธีใหม่ของลูกค้าจริงๆหลายปีก่อนมันก็มีมาตลอดนะครับเรื่องที่เหมาะกับไม่เหมาะเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจ การบริการอย่างโรงแรมเนี่ยคำถามคือ การบริการ โดยที่มีคนมาประคบประหงมพี่นอกพี่เทาดูแลเอื้ออาทรใส่ใจทุกจุดเลยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นว่าอ๋อมีการใส่ใจในการบริการอย่างยิ่งโดยพนักงานบริการ ที่เป็นมืออาชีพ professional ตั้งอกตั้งใจเอื้ออาทร ดีหรือไม่ดีเหมาะหรือไม่เหมาะ คำตอบคือ ไม่รู้ หลังจากเกิดโควิดเนี่ยโรงแรมที่เป็น no man hotel หรือโรงแรมที่ไม่มีมนุษย์ กลายเป็นโรงแรมที่คนโอเคมากขึ้น ท่านคงจะเห็นมุมนี้เช่นเดียวกันในสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับโรงแรมหลายโรงแรมกลายเป็น no man hotel คือเข้าไปปั๊บท่านก็ไปเจอเครื่องปั๊บก็เอาพาสปอร์ตถ่ายรูปนะครับ เซ็นชื่ออะไรอยู่ที่เครื่องนี้แล้วท่านก็ได้รับคีย์การ์ดแล้วก็เข้าโรงแรมเข้าไปนอนนอนเสร็จทำอะไรเสร็จในห้องเรียบร้อย ตอนเช้ามาอยากจะเช็คเอาท์ก็เดินลงมาที่เครื่องแล้วก็เช็คเอาท์ด้วยตัวเองตั้งแต่เข้ายันออกเนี่ยไม่เจอมนุษย์เลย มีความสุขดี 1 ได้ privacy 2 ไม่กลัวโควิด 3 มากกว่านั้นคือราคาก็ถูกลงเพราะยิ่งใช้คนเยอะในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสิงคโปร์เนี่ยยิ่งแพงมหาศาล ญี่ปุ่นหลังๆก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็มีคนบอกว่าใช้ได้กับเด็กๆเท่านั้นแหละ หลังจากเกิดโควิดขึ้นมาปรากฏว่า ผู้ใหญ่ผู้สูงวัยชอบแบบนี้มากเลยคือไม่ต้องเจอคนเพราะกลัวโควิดอยู่แล้ว เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงคำตอบคือตกลงเนี่ยธุรกิจโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการเนี่ยต้องใช้คนเสมอไปจริงหรือ อะไรคือเหมาะ แล้วอะไรไม่เหมาะ แล้วมันสลับไปสลับมา บางทีไม่ใช่ทำธุรกิจนะครับแต่เป็นการพูดคุย meeting เนี่ย สมัยก่อน บอกว่าการ meeting ออนไลน์เป็นเรื่องเดือดร้อนใจมากใครบอกว่าต้อง meeting ออนไลน์ยังไงก็ไม่เหมือน meeting จริงๆทุกวันนี้ใครมาชวน meeting ถามคำถามแรกเลยว่ามีลิงก์ไหม เราก็บอกไม่มีลิงก์บอกโอ้โหโบราณจังเลยไม่รู้จักใช้ลิงก์ ตกลงการประชุมออนไลน์กับประชุมออฟไลน์อันไหนเหมาะหรืออันไหนไม่เหมาะแล้วกลุ่มไหนบอกว่าเหมาะกลุ่มไหนบอกว่าไม่เหมาะกันแน่ เรียนออนไลน์ก็เหมือนกัน เริ่มมีคนบอกว่าการเรียนออนไลน์ ไม่ดีเท่าเรียนออฟไลน์ ยังไง interaction การปฏิสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆก็ไม่เหมือนกันแต่ก็มีงานที่บอกว่าไม่จริง การเรียนออนไลน์ทำให้เกิด productivity คือคนที่ตั้งใจเรียนออนไลน์ได้อย่างจริงจังเนี่ยจะสามารถเก็บรายวิชาและเรื่องราวความรู้ได้มากกว่าไม่ต้องเดินไปเดินมา ครับไม่ต้องรออาจารย์ครับ ไม่ต้องเจอรอคนทุกคนเข้ามาหรือแม้แต่การ participate พูดคุยกันในคลาสพอเป็นเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีทางสื่อสารได้มากกว่าเช่นบางคนถนัดพิมพ์เขาก็พิมพ์ บางคนถนัดพูดเขาก็เปิดไมค์พูด สุดท้ายแล้วเนี่ย อะไรเหมาะ แล้วอะไรไม่เหมาะ การขายของกับลูกค้าในเชิงของการตลาดสมัยก่อนบอกว่าจะต้องเจอตัวเจอตัวปั๊บเนี่ยมันจะ approach คนเข้าไปแล้วมันมีเทคนิคการขายแตะไหลพูดคุยสร้างความเป็นกันเองรู้สึกบันเทิงสุดท้ายก็ซื้อ รูปแบบการทำแบบนี้เนี่ยกว่าจะเข้าไปนัดกว่าจะเข้าไปเจอกว่าจะเข้าไปคุยกว่าจะตรวจบัตรกว่าจะไปเจอคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจซื้อคนที่1 2 3 4กับคนที่มีเทคนิคการขายผ่านเครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์ที่ไม่ต้องแลกบัตรไม่ต้องเดินทางและสามารถเข้าพบคนได้ง่ายมากขึ้นเวลาแป๊บเดียวก็เข้าพบได้แล้วเนี่ยตกลงอันไหนเหมาะแล้วอันไหนไม่เหมาะกันแน่ ความยากที่เกิดขึ้นคือ ลูกค้าแต่ละคนจะมองเห็นความเหมาะและความไม่สลับกันไปสลับกันมา เจเนอเรชันที่ต่างกันไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันพฤติกรรมที่ต่างกันบางคนเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับอายุเท่ากันนะครับเพศเดียวกันอาชีพเดียวกันนะครับแต่ทำงานไม่เหมือนกัน คนบางคนนี่เป็นเซลล์ แต่เป็นเซลล์ขายบริษัท ที่ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะ tradition ก็จะมีมุมคิดว่าไม่สามารถใช้การขายออนไลน์ได้ในขณะที่เซลล์ในบริษัทเดียวกันเนี่ยเป็นเซลล์เหมือนกันนะครับแต่ขายบริษัทฝรั่งเขาพัฒนาทักษะการขายออนไลน์เพราะบริษัทฝรั่งจำนวนมากเนี่ย เขาไม่อยู่ในประเทศก็ต้องมีการพูดคุยโทรศัพท์อยู่แล้วพอยิ่งมีการขายออนไลน์เกิดขึ้นปั๊บกลายเป็นว่าเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยกันง่ายขึ้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพัฒนา skill ด้านนี้ขายเร็วขึ้นขายดีขึ้นเจอลูกค้าได้เยอะขึ้นตกลง อะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ แล้วแต่กลุ่มลูกค้าจริงๆเลยนะครับ การเก็บข้อมูลจึงมีความสำคัญมากถ้าท่านสังเกตให้ดูในประเด็นที่1กับประเด็นที่2ประเด็นที่1คือของที่ปลอมจะจริงของที่จริงจะปลอมอยากรู้ว่าใครคิดว่าอะไรปลอมอะไรจริงดูยังไงก็ต้องมีข้อมูลลูกค้ารายบุคคล เขาใช้ชีวิตอยู่บนโลกไหนมากเท่าไหร่อย่างไรจะได้รู้ว่าอะไรที่เขาใช้ชีวิตมากก็เป็นของจริงของเขาอะไรที่เขาใช้ชีวิตน้อยก็เป็นของปลอมของเขาเป็นต้น อันไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะก็ต้องไปดูว่าเขาเป็นคนยังไงมีไลฟ์สไตล์แบบไหนจับลูกค้ากลุ่มไหนไม่ใช่แค่อายุเพศอาชีพระดับรายได้ งั้นพอมันมีความแตกต่างหลากหลายเรื่องจริงไม่จริงเหมาะไม่เหมาะเนี่ยการเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อเข้าใจเขามากขึ้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่มันไม่ใช่มีแค่2เลนส์นี้ เรื่องนี้เนี่ย มันไม่จบแค่จริงไม่จริงเหมาะไม่เหมาะ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกับท่านด้วย ก็คือประเด็นสำคัญว่า มันจะมีความผิดที่ถูกและมีความถูกที่ผิด เคย เล่าเรื่องนี้อยู่ในรายการอีกรายการหนึ่งก็คือรายการ Innovative Wisdom เป็นรายการพี่น้องกับเรานะครับอันนั้นจัดกันทุกวันศุกร์นะครับ 9 โมงจนถึง 9 โมงครึ่งโดยภาควิชาต่างๆที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยกตัวอย่างว่าการส่งดอกไม้เป็นรูปๆเนี่ยไปวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ของ ท่านผู้ใหญ่ ผิดหรือถูก ท่านคิดดีๆนะครับส่งรูปดอกไม้ไปในไลน์ได้สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารสวัสดีวันพุธสวัสดีวันพฤหัสเนี่ยผิดหรือถูก คำตอบคือ ถ้าท่านส่งไปหาเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่ชอบดอกไม้และมองดอกไม้เป็นความสดชื่นเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเราได้สร้างความสัมพันธ์ทุกวันอย่างง่ายๆคือวันจันทร์ก็ส่งรูปหนึ่งอังคารก็ส่งรูปหนึ่งการทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูก แต่ถ้าท่านส่งรูปเดียวกันไปให้กับ หลายๆกลุ่มที่เป็นกลุ่มอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่เป็นเจนใหม่ๆเขาจะไม่ออกมาแนวในเรื่องของความสดชื่นส่งมาเยอะๆเขาจะออกมาในแนวของการรำคาญมันเป็นขยะดิจิตอล แล้ว Data ที่เขามีก็มีจำกัดอยู่ดีมากิน Data เขาทำไม แล้วบางทีเขานอนหลับอยู่ส่งมาติ้ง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 เนี่ยคือมารบกวนเวลานอนเขาทำไมเขาตกใจ ตกลงว่าการส่งดอกไม้ไปเนี่ย จากเดิมกลุ่มหนึ่งถูกกลุ่มหนึ่งอาจจะผิดก็ได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นว่าอะไรที่กลุ่มหนึ่งคิดว่าดีอีกกลุ่มหนึ่งจะเฉยๆนี่เราเห็นอยู่บ่อย แต่เราไม่เคยเห็นความต่างที่กว้างในมุมที่ว่าทำเรื่องเดียวกันกลุ่มหนึ่งมองว่าถูกอย่างยิ่งควรทำในขณะที่กลุ่มหนึ่งมองเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดอย่างยิ่งไม่ควรทำคำถามคือ เทคนิคการตลาดที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยท่านใช้เทคนิคเดียวกับลูกค้าหลากหลายกลุ่มใช่หรือไม่ เพราะเรื่องเดียวกันอาจจะถูกมองเป็นเรื่องที่ถูกของคนหนึ่งกับเรื่องที่ผิดของอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับ บางทีไม่ใช่เรื่องของลูกค้าแต่บางทีมันเป็นเรื่องของลูกหลานเรา ท่านส่ง จะเรียนว่าบางทีมันมีมุมพิเศษนะครับเวลาได้คุยกับน้องๆ นิสิตแล้วก็ลูกหลานทั้งหลายเนี่ยก็จะพบว่า มีความพิเศษหลายอย่างที่น่าสนใจเช่น วัยอย่างผมเนี่ยเป็น Gen X Gen Y เราก็จะมองว่าการส่งอีเมลเนี่ย เป็นทางการ การส่งไลน์ไม่เป็นทางการ การส่งอีเมลเป็นทางการการส่งไลน์ไม่เป็นทางการ ซึ่งยุคก่อนหน้า การส่งเป็นทางการคือต้องส่งเป็น หนังสือหนังสือต้องมีหัวหนังสือที่ว่าไม่ใช่เป็นเล่มนะครับเป็นหนังสือราชการหนังสือราชการคือเป็นจดหมายนั่นแหละแต่เราเรียกมันว่าหนังสือราชการก็ต้องมีหัวที่มามีการเขียนอย่างดีดังนั้นเนี่ย ทางการคือแบบนั้นแล้วก็มายุคหนึ่งทางการคืออีเมลสมัยก่อนอีเมลคือไม่เป็นทางการ พอยุค กลาง ต่อเชื่อมจากยุคเก่าเนี่ยอีเมลกลายเป็นทางการไปแล้ว แพลตฟอร์มอื่นๆเช่น LINE นี่ไม่เป็นทางการ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าน้องๆคนรุ่นใหม่ มองว่า LINE เนี่ยคือการสื่อสารเป็นทางการ อยากจะคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยทั่วไปเนี่ยไปคุยแพลตฟอร์มอื่นเช่นไปคุยกัน ถ้าจะเป็นเรื่องความสวยเป็นเรื่องส่วนตัวความสวยความงามไปคุยผ่าน IG เนี่ย inbox กันงั้นถ้าท่านคุยกับลูกหลานและอยากจะให้เขาตอบเร็วๆเนี่ยครับ ท่านต้องไป direct IG ครับ direct message เพราะนั้นเนี่ยเขาคุยกับเพื่อนตลอดเวลาคุยไม่เป็นทางการ ที่เข้ามาใน LINE เนี่ยคือเข้ามา ใน LINE กรุ๊ปรายวิชาที่อาจารย์เปิดไว้ ซึ่งเนื้อหาที่อาจารย์ส่งมาก็จะเป็นชีตบ้างเป็น syllabus บ้างคือเป็นทางการครับ ส่วนอีเมลเนี่ยคือต้องทางการอย่างมาก ส่วนถ้าเป็นแผ่นๆมานี่ต้องตกใจอารมณ์ประมาณหมายศาลคือทางการสุดขีด งั้นความทางการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องการความเป็นทางการเราส่งไปทางอีเมล เขาไม่เปิด บางทีเขาต้องการความเป็นทางการเขาส่งมาทาง LINE เราตกใจว่าของทางการระดับนี้ส่งมาทาง LINE ได้ยังไง มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ใน การพูดคุยเล่นกันไม่ใช่หรอคำตอบคือมุมมองถูกและผิด ไม่เหมือนกัน ในแต่ละกลุ่มไม่ใช่แค่เรื่อง generation นะครับแต่เป็นเรื่องอื่นๆซึ่งอยู่รอบๆตัวด้วยหรือเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมรอบๆของแต่ละกลุ่มต่างๆด้วยหรือเกี่ยวข้องกับระดับการศึกษา หรืออาจจะเป็นประเด็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกันอีกเยอะแยะหลากหลาย Data จึงมีความสำคัญจริงๆ เลนส์3เลนส์นี้ที่เอามาคุยกับท่านดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เป็นเลนส์ใหม่ที่ใช้มองปี 2030 ในวันที่ ในระยะสั้นมีแต่ความนัวๆงงๆเนี่ยนะครับถ้าลองพิจารณาแล้วลองนำไปปรับใช้ดูว่าเลนส์นี้เนี่ยมันจะช่วยให้เกิดประโยชน์มากน้อยอย่างไรกับท่านหรือไม่ เลนส์ที่เราจะพบว่า ของอย่างหนึ่งจะกลายเป็นของอีกอย่างหนึ่งได้เช่นจริงจะกลายเป็นปลอม และปลอมก็จะกลายเป็นจริง เลนส์ที่ของบางอย่างเหมาะ ก็จะกลายเป็นไม่และของที่ไม่ก็จะกลายเป็นเหมาะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเลนส์ที่ถูกจะกลายเป็นผิด และผิดก็จะกลายเป็นถูก เมื่อ3เลนส์นี้เอามารวมกัน จึงทำให้ อนาคตที่กำลังจะมาถึงเป็นเรื่องน่ากลัวและการเก็บข้อมูลและเข้าใจเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยการเปิดใจอย่างยิ่งจึงมีความสำคัญอย่างมาก นำมาฝากกันสนุกๆนะครับและขอบคุณเวทีสำคัญนะครับจาก TNN ช่อง 16 และสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยและเครือข่ายพันธมิตรทั้งหมดด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันที่ขึ้นเวทีวันนั้นก็ยังมีวิทยากรอีกหลากหลายท่านที่กรุณา ขึ้นบนเวทีนะครับตัวแทนจาก The Pizza Company ตัวแทนจาก Jubilee แล้วก็ตัวแทนจาก Trend Micro ก็ขึ้นไปแล้วก็พูดคุยให้ความรู้กันเยอะมากนะครับเสียดายคุณเล็กไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าเพื่อนพิธีกรคุณเล็กเนี่ยอยู่ที่รายการวันนั้นเพียบเลยนะครับแต่อย่างน้อยไปนั่งอยู่ใน งานของ TNN ช่อง 16 ก็ยังแปลกใจว่าจะไม่เจอคุณเล็กได้อย่างไร ครับปรากฏว่า พอเขาขึ้นเป็นคลิปวิดีโอนำรายการได้ยินเสียงคุณเล็กมาแต่ไกลเลยนะครับอย่างน้อยคุณเล็กก็มาทางเสียงนะครับก็ได้พูดคุยกับคุณเล็กตัวจริงอยู่แล้วก็ไปเจอเสียงบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในรายการของเราวันนี้ตอนนี้คนเริ่มคิดถึงเสียงและตัวจริงของคุณเล็กแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราคงจะได้เจอกันและคงจะได้อัปเดตเรื่องราวอื่นๆที่จะเอามาพูดคุยกันอีกนะครับเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกันในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะคุยในรูปแบบที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนิดนึงครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากงานใหญ่ของ TNN แล้วเนี่ยสมาคมการตลาดยังมีอีกงานหนึ่งที่จัดขึ้นเราเรียกว่างาน Thailand Marketing Webinar คืองานที่เชิญชวน นักวิชาการผู้ประกอบการจากทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับโดย สมาคมเองร่วมกับมหาวิทยาลัยในภูมิภาคคือมช.มข.มอ.แล้วก็ม.หาดใหญ่ครับเอามารวมตัวกันพูดคุยถอดรหัสเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ธุรกิจและเรื่องของการตลาดในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่แต่ภูมิภาคต่างๆเนี่ยเขามีเรื่องอะไรที่ต้องเอาอัปเดตน่าสนใจก็เดี๋ยวจะไปหาเรื่องราวเหล่านั้นมาย่อยและเล่าสู่กันฟังกับท่านในครั้งหน้ารวมถึงเราได้จัดโครงการ Train the Trainers คือเอาคณาจารย์ทั่วประเทศทางการตลาดมาพูดคุยกันด้วยนะครับแล้วก็มีองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากเวทีนั้นด้วยคราวหน้าเราจะได้มาพูดคุยกันโดยมีคุณเล็กกับผมนะครับเอกก์ ภทรธนกุลจะมาคุยกับทุกท่านเหมือนเดิมในรายการ biz genius ของเราวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับผมเอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ